สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแต่งหน้านะคะ ง่ายๆ แต่งสไตล์เฟิร์นนะคะ นี่นะคะรองพื้นที่เฟิร์นใช้ตัวนี้ มันเริ่มเปียกเลย นี่นะคะ มีสิว เกลี่ยค่ะใช้ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์แตะ สิว นะคะ แตะสิว นิดนึง เยอะอยู่ นะคะ แต่เฟิร์นจะไม่ชอบทาใต้ตานะคะ มันดูหนาๆไป เฟิร์นไม่ชอบนะคะ ใต้ตาดำๆนี้แหละ เป็นอมตะ <laughs> ใช้นิ้วแตะเลย ใช้นิ้วแตะเลยนะคะ หลังจากนั้นลงแก้มนะคะ ลงแก้มก่อนใช้ ตัวนี้ลิปสติกนะคะ มันเป็นลิป ใช้ได้ทั้งปากแล้วก็ ใช้ทั้งปากแล้วก็แก้มนะคะ นี่เลย ใช้มือเกลี่ยเลยจ้า แล้วแต่ถนัด แล้วแต่เราถนัดนะคะ ถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ ยังไม่แดงก็ใส่ไป เฟิร์นจะเป็นคนชอบแต่งหน้า แล้วก็ไม่เติมระหว่างวันนะคะ จะแต่ง เลยตอนเช้า แล้วก็ไม่ซับ หมายถึงว่าไม่ทาแป้ง ไม่เติม ปากอาจเติมบ้าง ไม่เติมแก้มอะไรเงี้ย ไม่เติมแป้ง ไม่เติมแก้ม ตั้งแต่เช้ายังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบขนาดไหน นะคะ แล้วจะมาลงอายแชโดว์ตานะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ ตานะคะ แต้มไปเลย เปลือกตา ทำให้เหมือนกันสองข้างค่ะ ลงแป้งค่ะ ใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ยี่ห้อนี้ ซื้อได้ที่ในท็อปทุกสาขานะคะ เฟิร์นจะเป็นคนผิวสองสี ซื้อเบอร์ขาวสุดนะคะ แต่ว่าเป็นผิวสองสี สีอมเหลือง ผิวอมเหลือง ปัดหน้าแล้วก็มาปัดคอนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราหน้าลอยนะคะ หน้าลอย ปัดคอด้วย ปัดหน้า เสร็จแล้วก็มาลองอายแชโดว์ไม่ใช่ ไฮไลท์หน้านะคะ ไฮไลท์กรอบหน้า นี่ ปัดไปเลย สีน้ำตาลนะคะ ปัดไปเลย ปัดไปเลยนะคะ ให้หน้าดูเป็นมิติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เฟิร์นก็ทำตามเขา หลังจากนั้นก็เขียนคิ้วกันเลยนะคะ เฟิร์นใช้ตัวนี้ซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ ง่ายมาก ซีจง CJ นะคะ มีไม่แพงนะคะ ปัดคิ้วเลยติดที่สิวเนาะ สิวเจ้ากรรม วาดตามโครงคิ้วเลยค่ะ วาดตามโครงคิ้วเราเลยวาดตามโครงคิ้วเราเลยนะคะ ได้แล้ว นี่ แค่เพิ่มสีลงไปนะคะ แล้วก็ปัดปัดปัด หัวคิ้วก็ปัดขึ้นหน่อยให้ดูฟุ้งๆนะคะ ได้แล้ว เห็นไหม แป๊บเดียวได้แล้ว วาดตามโครงคิ้วเราค่ะ ชอบแบบไหนวาดแบบนั้นเลย เฟิร์นก็ได้ประมาณนี้ อุ๊ย หลุด ก็ปัดปัดดูหน่อย ปัดปัดหน่อย เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ อีกข้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฟิร์นจะมา ทาตา จะมาทาตานะคะ เฟิร์นไม่ได้เอา ที่ปัดขนคิ้วมา ปกติก็ปัดขนคิ้วนะคะ สีทอง สีเข้ม สีน้ำตาล ก็แล้วแต่ใครชอบ วันนี้เฟิร์นมาอยู่ภูทับเบิก เฟิร์นไม่ได้เอามา ลืมที่ปัดขนคิ้วนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ ชุดแต่งตาของเฟิร์น ถูกซื้อได้ตามท็อปทั่วไปเลยค่ะ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ถนัด ชอบสีไหนก็เอาสีนั้นเลยนะคะ วันนี้จะมาสีส้ม สีส้ม สีส้มนะคะ ใส่ลงไปเลย ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ทาให้ทั่วเปลือกตาเลย อันนี้แต่งตามสไตล์เฟิร์นนะคะ สไตล์ใครสไตล์มันชอบแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็แต่งแบบนั้นเลย ชอบสีไหนก็สีนั้นเลยนะคะ ทำให้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ คัดเบ้าตา คัดเบ้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเปลือกตาเบาๆนะคะ แต่ว่าจะเน้นหนักแค่ตรงเบ้า คัดเบ้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็เรามาเกลี่ยอย่างนี้ เกลี่ยเปลือกตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างด้วย ต้องทำตาอย่างนี้นะ <laughs> ต้องทำตาอย่างนี้ เพราะว่าเปลือกตาดูบนอย่างนี้นะคะ ขอใช้กระจก <laughs> ต้องทำปาก นี่นะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ ชอบสไตล์ไหนสไตล์นั้น โทนไหนโทนนั้นนะคะ ใช้สีนี้ สีน้ำตาลนะคะ มี shimmer สีน้ำตาลทองนะคะ ทาแค่ขอบๆนะคะ ทาแค่ขอบๆ <coughs> ตอนนี้เฟิร์นอยู่ภูทับเบิกนะคะ มาเที่ยวภูทับเบิก อากาศเย็นมาก หมอกหน้าห้องนะคะ เนี่ย จะได้ประมาณนี้นะคะ โอ๊ย จะได้ประมาณนี้ แล้วแต่คนชอบนะ นี่นะคะ แล้วจะมาลงเปลือกตาด้วยสีมุก สีขาวมุกนะคะ นิดหน่อย ลงไป นะคะ เปลือกหัวตานะ ลงไป ลงไปเลย ลงไป นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้ว อันนี้นะคะเป็นอายแชโดว์นะคะ ยี่ห้อนี้เลยนะ อีกทีหนึ่งยังไม่สะใจ ยังไม่เข้มข้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเฟิร์นชอบ ไม่ชอบเติมหน้าระหว่างวัน เอาให้เข้มๆไปเลยนะคะ ใส่หัวตาอย่างนี้ แล้วใช้แป้งมาคัดอีกทีหนึ่ง สีน้ำตาลนะคะ ทาข้างล่างด้วย อย่างนี้ เพิ่มความเข้มข้น แสงมันจ้าไป ปิดหน่อย นะคะ นี่ ใช้แป้งเกลี่ยให้เท่ากัน แต่งไปแต่งมาก็เยอะเกิน นี่นะคะ เฟิร์นไม่ได้ติดขนตานะ ไม่ เพราะแต่งเบาๆ ไม่ได้ติดขนตา ไม่ได้ติด หลังจากนั้นเราก็มาทำการดัดขนตา ดัดขนตาแล้วปัดมัสคาร่านะคะ ดัดขนตาแล้วปัดมัสคาร่า นี่ ดัดให้งอนเลย ขาดไม่ได้เลยนะ ดัดขนตาเนี่ย เพราะว่าเวลาปัดแล้วมันจะได้งอนๆไงคะ แตกต่างไหม ข้างที่ดัดกับข้างไม่ดัด ย้ำอีกทีนึง นี่นะคะ เฟิร์นใช้มัสคาร่าตัวนี้นะคะ ใช้นานมาก แล้วก็ใช้นานแล้ว เวลาปัดแล้วมันยาว เวลาปัดแล้วมันยาวมาก เฟิร์นชอบ หาซื้อง่าย ตามร้านทั่วไป ราคาไม่แพง 200 กว่าบาท นี่ เห็นไหมคะ ปัดไปเลย ปัดไปตามใจชอบนะคะ ปัดไปตามใจชอบค่ะ นี่นะคะ ตกข้างที่ไม่ปัด ข้างที่ปัด นะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ทำอีกข้างหนึ่งก่อน ค่ะนี่เราได้ขนตาตามที่ต้องการแล้วนะคะ แสง ได้ มาปัด มาค่ะ อายไลเนอร์นะคะ ทาอายไลเนอร์ยี่ห้อนี้ นี่ยี่ห้อนี้เลย มันมีสองหัวนะคะ นี่ใต้ตา เฟิร์นทาอายไลเนอร์ขอบตานะคะ ลืมทาก่อนปัดมาสคาร่าเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อให้ดวงตาคมกริบ แล้วก็ทาหางตานิดหน่อย ไป ทาแค่หางตานะคะ เฟิร์นจะทาแค่หางตาแค่ตรงนี้ แค่นี้ แล้วก็มันจะมีอายไลเนอร์ในสองหัว กรีดอายไลเนอร์ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวทำอีกข้างก่อนนะคะ กรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้ว มาปัดมาสคาร่าย้ำอีกทีค่ะ ตัดคิ้วนิดหน่อย เพื่อให้มันขนมันเป็นทรงนะคะ สีดำ มา เรามาไฮไลท์จมูก ใช้ตัวเดิมเลย เติมแก้มนิดหน่อยนะคะ ครับลูก ลูกตื่น ครับ มาเร็วมาหาแม่ลูก แม่อยู่นี่ ลิปมัน ลิปมันนะคะ ครับลูก มาหาแม่เร็ว เจ๊อาลูกหน่อยเจ๊ ลูกตื่น เอาจุ๊บให้หน่อย ทาปาก สีชมพู สีชมพู สีแดง เดี๋ยวไปทำผมก่อนนะคะ ลืมอีกนิดนึงค่ะ ปัดมัสคาร่าใต้ตา ปัดมัสคาร่าขนตา ลืมนิดนึง ครับลูกชาย สีเดียว แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ สไตล์ <laughs> ตามใจฉัน ตอนนี้อยู่ที่ภูทับเบิกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปหนีบผมมาหน่อยๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ บ๊ายบาย ให้ดูข้างหลังค่ะ ดูไม่ได้ มันเป็นวิดีโออย่างนี้ดูไม่ได้ ไปก่อนนะคะ